กว่าจะได้ขั้นตอนนี้ทุกคน ปาไป 4 ชั่วโมงกว่า นี่ก็แช่น้ำมันไว้ ไม่รู้จะฟูให้หรือเปล่า ต้องดู แช่น้ำมันไว้ก่อนที่เราจะเอาไปทอดเนาะ เป็นแคบหมูไร้มันนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้แช่น้ำมันหมดทุกคนเลยไม่ท่วมเลยเนี่ย แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณนี้จ้ะ สุดท้าย สุดท้ายแล้ว ว้าว สุดยอดเลย ดีใจเลย ทำสำเร็จแล้วค่ะ ทุกคน สุดยอดเลย เดี๋ยวเฮาสิทอดแคบหมูจ้ะ ถ้าลุ้นมากเลย ลุ้นมากแต่เมื่อวานจ้ะ เคน้ำมันฮ้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาไปทอดกันจ้ะ นี่ก่อน ได้แล้วจ้ะ ต้องกดจังซี่จ้ะให้เพิ่นแบบ แคบหมูไร้มันก็จะประมาณนี้เลยเนาะจ้ะก็คือเพิ่นบ่มีแบบไขมันมาเลยจ้ะมีแต่หนังหมูให้เฮาเนาะก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคเลยจ้ะ จริงๆเฮ็ดมื้อวานนี่ คิดว่าบ่ฟูให้แท้ๆจ้ะ แต่ว่าได้อยู่เด้จ้ะนี่ได้อยู่จ้ะ งามอยู่จ้ะ งามอยู่งามอยู่ ฟูอยู่ฟูอยู่ สวยอยู่จ้ะ สมกับที่เราทำเกือบ5 ชั่วโมงเมื่อวานทุกคน คือมัน ตามที่บอกในคลิปเมื่อวานเนาะว่า มันไม่มีแดดทุกคนแล้วเราดัดแปลงเฉพาะแบบคนที่อยู่เมืองนอก สวยขาวดู ใช้ได้เลยทุกคน นะ เดี๋ยวทอดต่อจ้า คือกดให้หนังจมน้ำมันนะทุกคนที่ทำแบบนี้ก็คือกดให้มันแบบมันจะได้ฟู โอ้โหสวยอะสวยมากทุกคน สวยเลยอะ โอเคได้แล้วจ้า ตักขึ้นเลย สุดท้าย สุดท้ายแล้ว ว้าว สุดยอดเลย ดีใจหลาย <laughs> ทำสำเร็จแล้ว ห่างหายมาตั้ง คน สุดยอดเลย มันฟูให้ข่อยพี่น้อง ดีใจหลายดู ฟู แล้วสวยขาวดีด้วย สวย สวยมาก เดี๋ยวเราตักออก ตักออกเลย ทุกคน โอ้โห อยากจะบอกว่ามันแตกปุ๊บปะปุ๊บปะเลยจ้าทุกคน ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องจ้าได้อยู่ ขาวสะอาดดี เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นเย็นนิดนึงเดี๋ยวเฮาใส่ถุงเนาะจ้าทุกคนจ้านั่นล่ะ โอ้ยตกตกตก ไปใส่ละ โอ้ย โอ้ยทักทายกันเด้อจ้าทุกคน สวัสดีสวัสดีพี่น้อง โอ้ย คอยกันลุ้นจนว่าพี่น้องเอ้ยสำเร็จจ้ะสำเร็จสำเร็จเนาะนี่ทุกคน อัน แคบหมูไร้มัน ซึ่งบ่ได้เฮ็ดมาดนเติบจ้ะด้วยที่หนังหมูมันบ่มีไงพี่น้อง มื้อนี้มันมีแล้วก็เลยลองเฮ็ดอีกเทื่อนึงลุ้นตั้งแต่มื้อวานพี่น้องจ๋าลุ้นตั้งแต่มื้อวานแบบใจจดใจจ่อมากอยากจะทอดน่ะนะ เฮ้ยสำเร็จอยู่เด้พี่น้องขาวๆอยู่เด้นี่นี่ทุกคน ซึ่งก่อนๆที่ข่อยเฮ็ดนะจ้ะข่อยส่งขายเนาะจ้ะกะตามหมู่จังซี่เลยจ้ะส่งไป จังซี่นะจ้ะกะ เขาก็ อัน เขาเห็นเฮาเฮ็ดเขาก็สั่งซื้อจังซี่นะจ้ะช่วงนั้นก็ค่อนข้างที่สิเฮ็ดบ่อยแล้วก็ขายดีมากเนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้บ่ขายแล้วจ้ะทุกคนจ้าบ่ขายเพราะว่าลองปรับ ลองเฮ็ดเบิ่งอีกเทื่อนึงจังซี่นะจ้ะก็เลยสิ เอาไว้กินจ้ะแต่ว่าถ้าไผอยู่ไกลๆจังซี่กะมาเอาเด้อจ้ะกะให้ฟรีจ้ะ <laughs> บ่ขายจ้ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า หนังหมูมันมีอีกเนาะจ้ะหนังหมูมันมีอีกกะสิลองเฮ็ดขายเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งเนาะจ้ะทุกคนตอนนี้ก็คือข่อยสิแพ็คจ้ะแพ็คเอาไว้ใส่ถุงไว้เนาะจ้ะ วิธีเก็บข่อยก็บ่มีวิธีเก็บอีหยังที่สิให้หนังหมูมันอยู่ได้ดนดอกเนาะจ้ะก็คือใส่ถุงแล้วก็มัดปกติอะจ้ะทุกคนหั่นล่ะ นี่เป็นถุงเบอร์2เนาะจ้ะทุกคนจ้านี่2 ลิตรนี่ ข่อยก็สิใส่ ไว้กินกับส้มตรงส้มตำพี่น้อง ได้หนังหมูอันนี้บ่ฟูเด้จินนี่บ่ฟูแต่ว่ากรอบจ้ะได้หนังหมูมาแบบขาวๆสะอาดสะอาดเลยจ้ะ งวดนี้ คือจริงๆอ่ะเพิ่นเอามาขายแค่5แพ็คจ้ะทุกคนหมูหนังหมูน่ะ ข่อยก็เลยเลือกเอาได้4แพ็คจ้ะเพราะว่าอีกแพ็คนึงน่ะ มันแบบมันเป็นหนังเทาๆแล้วนะจ๊ะตรงนี้น่าสิเป็นบริเวณช่วงท้องหมูอะจ้ะมันสิกรอบเนาะนั่นล่ะแต่ว่าพอเฮาซื้อจังซี่นะจ๊ะมันเลือกบ่ได้จ้ะหนังหมูน่ะ นั่นล่ะ ข่อยบ่ได้บอกวิธีเฮ็ดเด้อจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี่ยืนเกือบ5 ชั่วโมงพี่น้อง ตามที่บอกเกือบ5 ชั่วโมงซึ่งใช้เวลาดนมากจ้ะในการเฮ็ดเมื่อวาน ข่อยเลยสิบ่ได้บอกวิธีไผ ที่สิเฮ็ดตามเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะ ใส่ถุงไว้ แต่ว่าข่อยสิใส่ ถุงสองชั้นจ้ะทุกคน ข่อยกะมัดประมาณนี้จ้ะข่อยใส่ถุงสองถุงเนาะนี่ บ่ทันได้ซิมให้ทุกคนได้อันนี้เลย กรอบบ่ กรอบจ้ะ กรอบเลย อร่อยจ้ะ บ่เค็ม เพราะว่าถ้าเค็มมาก เขากินกับอีหยังกะสิบ่แซ่บเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวเขาแพ็คต่อจ้ะ เดี๋ยวแพ็คต่อ จ้าทุกคนได้ทั้งหมด4ถุงจ้ะ4ถุงเนาะนี่ นี่ เดี๋ยวเราสิซ้อนถุงจ้ะ ซ้อนถุงให้มันเป็นสองชั้น แคบหมูเราก็สิอยู่ได้อีกดน หลายเดือน <laughs> เยอะเลยนะจ๊ะทุกคนนี่เยอะเลย ผู้ใดสิใส่แบบถุงน้อยๆเปิดกินเที่ยเดียวก็ ถิ่มเลยหมดเลยจังซี่ก็ได้ดีคือกันเด้จ้ะ แต่ว่าก็ค่อยเอาแบบนี้สะดวกกว่าเนาะจ้ะมันแพ็คน้อยไง <laughs> 4แพ็คก็พอแล้วถ้าว่าเอาถุงน้อยนี่คือสิเป็น10ๆพุ่นล่ะพี่น้อง บ่ผิดหวังจ้ะบ่ผิดหวังอีหลีเลย ถือว่าสำเร็จอีกรอบจ้ะ กับความพยายามเมื่อวานนี้ <laughs> คักแน่พี่น้อง โอเคจ้ะทุกคนก็ได้แคบหมู4ถุงทั้งหมดเนาะจ้ะทุกคนจ้าเนาะกะเสร็จเรียบร้อยจ้าสมกับที่ รอคอยตั้งแต่เมื่อวานเนาะจ้ะลุ้นมาแต่เมื่อวานมื้อนี้กะสำเร็จแล้วเนาะจ้ะแคบหมูไร้มันทุกคนจ้า หั่นละถ้าสมมุติว่ามีหนังหมูอีกก็สิลองเอามาเฮ็ดเบิ่งจ้ะเพราะว่าด้นๆเพิ่นสิมีหนังหมูมาเทื่อเนาะจ้ะหั่นละทุกคนจ้าอยู่เมืองนอกกะ <laughs> สรรหาเฮ็ดอีหยังที่เป็นของไทยๆนะจ๊ะทุกคนกะถือว่าโอเคจ้ะงวดนี้ลุ้นได้สำเร็จนะจ๊ะทุกคนจ้าขอบคุณสุผู้สุคนที่ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> ลุ้นไปนำกันบางคนบอกว่าถ้าแคบหมูอีแม่ว่าซั่นว่าโอเคจ้ะมาแล้วเด้อขอบคุณที่ทักทายกันเนาะจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย